สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะ คลิปนี้แต้วจะพาทุกคนไปชมที่ดินเนินเขา ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกค่ะ บนเนื้อที่ สองไร่สองงาน หกสิบหก ตารางวาค่ะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นเนินเขาอยู่สองระดับค่ะ ระดับที่สองเป็นระดับที่สูงนะคะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ได้ไกล มองเห็นตัวจังหวัดนครนายกด้วยนะคะทุกคน ลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะ ลูกค้าจะซื้อแบ่งก็ได้นะคะ หนึ่งไร่สามงานค่ะ ในตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือว่าต่อไร่ สองล้านหกแสนบาทค่ะ หน้าแปลงที่ดินติดกับถนนลาดยางค่ะ ชื่อว่าถนนเขาทุเรียนเขาน้อยค่ะ ซึ่งโซนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวคาเฟ่มากมายหลายแห่งเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวเลยค่ะ ภายในโครงการนะคะก็จะมีถนนเป็นถนนสาธารณะเข้าถึงแปลงที่ดิน ถนนมีความกว้าง เจ็ด เมตรค่ะ ไปเลยค่ะ แต้วพาไปชมที่ดินแปลงเนินเขากันนะคะทุกคน ซึ่งมีเนื้อที่ สองไร่สองงาน หกสิบหก ตารางวาค่ะ เข้ามาจากถนนลาดยาง ถนนเขาทุเรียนเขาน้อยนะคะ เข้ามาที่แปลงที่ดินก็จะเป็นถนนหินคลุกกว้าง เจ็ด เมตรค่ะ ที่ดินจะอยู่เป็นเนินเขานะคะ มีสองระดับค่ะ ไปเลยค่ะ เราเข้าไปชมที่ดินกันเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน อากาศดี ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ แต้วเข้ามาถ่ายทำช่วงประมาณ สี่ห้า โมงเย็นนะคะ ลมพัดตลอดเวลาเลยค่ะ เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ลมเย็นจริงๆเลยค่ะ โดยเฉพาะขึ้นไปอยู่แปลงที่ดินนะคะ ที่อยู่บนเนินเขาชั้นสองนะคะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดนครนายกได้ไกลมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญลมเย็นมากๆเลยค่ะทุกคน แต้วขึ้นไปแล้ว ลมพัดผ่านเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
ค่ะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ของจังหวัดนครนายกเลยนะคะ ทุกคนด้านบนเลยค่ะ
ถนนมีความกว้างประมาณ เจ็ด เมตรค่ะ เข้าไปจนถึงหน้าแปลงที่ดินเลยนะคะ สามารถทำเป็นที่จอดรถได้ที่เนินเขาชั้นที่หนึ่งเลยค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมทุกอย่างนะคะ ลูกค้ามาซื้อเก็บไว้เพื่อทำบ้านพักผ่อน บ้านพักพูลวิลล่า หรือว่าบ้านพักอาศัยอยู่จริงก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศดีมากๆเลยค่ะ เมื่อลูกค้ามาอยู่นะคะ จะได้รับอากาศที่สดชื่น บริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนสนใจจะทำเป็นลานกางเต็นท์ก็ได้เลยนะคะ มีรถกาแฟเป็นฟู้ดทรัคจอดอยู่ และทำลานกางเต็นท์มองลงมาเห็นวิวของจังหวัดนครนายกสวยมากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้มีหลักเขตหลักหมุดชัดเจนนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะทุกคนลูกค้าจะซื้อแบ่งก็ได้ค่ะหนึ่งไร่สามงานนะคะ ตั้งแต่เนินสูงตรงนู้นเลยนะคะ เนินเขาด้านนู้นเลย ลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็เกือบถึงตรงที่แต้วจอดรถนะคะ ตรงนี้จะมีพื้นที่หนึ่งไร่สามงานค่ะ ตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนอยากจะได้นะคะ ยกโฉนดเลยนะคะสองไร่สองงานนะคะ ก็คือสองไร่ครึ่งค่ะ ก็จะไปถึงนู่นเลย เสาไฟฟ้าเลยนะคะทุกคน ถนนทางเข้าแปลงนะคะ ทุกคนจากตรงที่รถแต้วจอดนะคะ เราสามารถขับรถขึ้นมาได้เลยนะคะ ทุกคนขับเข้ามาได้เลย ตรงนี้คือจะเป็นลานจอดรถได้เลยนะคะ ขับขึ้นมาถึงได้เลยค่ะ ว่าแล้วฉันจะลง
หลังจากตากล้องลื่นก้นกระแทกเจ็บนิดๆเลยค่ะทุกคนก็ต้องทำงานต่อนะคะ พาทุกคนไปชมที่ดินเนินเขาสเต็ปแรกกันเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เราสามารถทำเป็นลานจอดรถได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนินเราสามารถปลูกบ้านปลูกสร้างบ้านบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยค่ะตรงนี้ หรือว่าจะเป็นบ้านพักอาศัย หรือว่าแล้วแต่คุณลูกค้าเลยนะคะ ว่ามาดูพื้นที่แล้วจะมีจินตนาการหรือว่าไอเดียแบบไหนค่ะ
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวแต้วพาไปชมด้านบนนะคะ ซึ่งด้านบนจะมองเห็น ตัวเมืองของจังหวัดนครนายกเลยค่ะ ไปเลยค่ะ แต่ว่าทางขึ้นนะคะจะต้องเป็นแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าถ้าเจ้าของใหม่มานะคะ ก็สามารถทำเป็นบันไดขึ้นได้เลยค่ะ วิวเขาสวยมากๆเลยค่ะทุกคนลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด ค่ะที่ดินแปลงนี้นะคะโฉนดถูกต้องค่ะเป็นโฉนดคุดแดงนะคะแล้วก็มีใบรับรองจากกรมป่าไม้ด้วยนะคะว่าที่ดินแปลงนี้มีโฉนดถูกต้องทุกอย่างค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยนะคะจะรับหนึ่งไร่สามงานหรือว่าลูกค้าจะซื้อยกแปลงยกโฉนดเลยนะคะสองไร่สองงานค่ะถ้าสองไร่สองงานนะคะเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะนู่นเลยไปถึงตรงนู้นเลยนะคะเลยรถแต้วไปนะคะตรงนั้นจะสองไร่สองงานค่ะแต่ว่าถ้าลูกค้าจะซื้อเพียงแค่หนึ่งไร่สามงานก็ได้นะคะก็จะได้เนินนี้เนินที่สองนะคะแล้วก็เกือบถึงรถแต้วนะคะมีหลักหมุดชัดเจนทุกอย่างเลยนะคะ ทุกแปลงมีหลักหมุดชัดเจนค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยค่ะวิวเขาสวยมากๆเลยเห็นตัวเมืองจังหวัดนครนายกเลยค่ะ
สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกมากๆเลยค่ะ หน้าแปลงติดกับถนนลาดยางนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยค่ะ ใกล้คาเฟ่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะ ห่างจากเมืองโรงพยาบาลนครนายกเพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาลิกาประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงเรียนนายร้อยจปรประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากแมคโครโลตัสประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ รังสิตฟิวเจอร์เพียงแค่ เจ็ดสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
สำหรับคลิปนี้แต้วไปก่อนนะคะแต้วฝากกดติดตามช่องของแต้วไว้ด้วยค่ะ Taew Colorful ที่ดินสวยนครนายก by แต้วค่ะแต้วฝากแปลงที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วยนะคะวิวเขาล้อมรอบสวยมากๆเลยค่ะเห็นวิวจังหวัดนครนายกด้วยนะคะลูกค้าท่านไหนสนใจนัดแต้วเข้าชมได้เลยขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ